มันใครเอาใคร
ลงหลัง
ใครเอา object ไปอ่ะ
ฮาวฮาว
มันนั่นแหละมันนั่นแหละ
เราหยิบเราหยิบไม่ได้หรอ
ไม่ทันมันเราวิ่งไม่มีใครยืนอยู่เลย
ไม่มึงหยุดตามมึงหยุดตามก่อนแล้วอ้อมไปดักมันฝั่งนู้นขึ้นมา
มันเมาเลยมันไอ้ใคร
มันโอซีมันโอซีมันโอซี
ถอยถอยถอยเช็คโอซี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 กินกันคิวคิวคิวมอนรอบๆดิเดฟโฮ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 เดฟ
อย่าแหลมอย่าแหลมครับ
เดฟไปโฮเดฟไปโฮเดฟไปโฮข้างหน้าหน่อยเดฟไปโฮข้างเดฟไปโฮข้างหน้าหน่อยสามแดงข้างล่างนะเดินทำอะไรเดฟโฮข้างหน้าหน่อยปัดหางลงไปชกปัดหางลงไปชกโฮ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 ปัดหางพยายามปัดหางลงไปชกนะพยายามปัดหางลงไปชกปัดหางลงไปชกปัดหางลงไปชกเดินขึ้นมาแล้วปัดหางลงไปชกเตรียมนะเตรียมนะเขามองเขามองเขามองปัดหางเร็วเร็วเดินเร็วเร็วเดินเร็วเร็วมอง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 ไว้มอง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 มอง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 เขาเขาเขาโดนนัดนะเขาโดนนัดนะมอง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 ไว้มองไว้ fake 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 ใจเย็น fake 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 fake
มาแล้ว
fake นะกู fake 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 มันจ่ายแล้วมันจ่ายเออรู้นะมันจ่าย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 เตรียมเตรียมเดฟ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 เอเกตตกูเต็ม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 เอเกตตกูในสามสองหนึ่งจ่ายมาจ่าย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 เลยดิจ่ายจ่ายจ่ายเพื่อนโดนโอ้โหยืนจ่ายถอยลงมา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 
มันล้วงหลังมันล้วงหลังมันล้วงหลัง
ถอยลงมาถอยลงไปถอยลงไป
ตัวลงหลังสามตัวลงหลังสามตัว
กดยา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 แล้วใครลงมากดยาแล้วใครลงมากดยาแล้วใครลงมาใครลงมาใครลงมา heal up ทีมหน่อย heal up ทีมหน่อยเอเกตในเราเอเกตในเรา
ลงสามลงสามลงสามลงสี่ลงสี่ข้างในลงสี่
เอเกตในเราเตรียมเอเกตเราเอเกตในเราสามสองหนึ่ง
ใจพี่ตาย
เยอะเลยเยอะเลยโอ้โห heal up หน่อยดิ heal up หน่อย heal up หน่อย heal up หน่อยเพื่อนจะตายกันหมดแล้วใครถอยมาดิใครถอยลงมาใครถอยมาใครถอยมา
กูดาวอยู่
ข้างหลังอะเดฟโฮยเพื่อนหน่อยเพื่อนจะตายหากันหมดแล้วใครถอยลงมาใครถอยมากูจะตายกูจะตายใครถอยมาใคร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 เดฟโฮหน่อยเดฟโฮหน่อยดิหน่อยเพื่อนใครขึ้นมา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 ใครใครใครขึ้น
ขึ้นเทลีประตูเทลีอยู่ซ้าย
ขึ้นนี่นะคอมเดินติดอะไรคอมขึ้นขึ้นเลยไม่ดีขึ้นไปขึ้นไป
เฮดเจชงเฮดเจชงมันแคบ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 มัน
ฮิวฮิวอัพฮิวอัพเดฟเดฟสวยสวยเอ็นเกตในเราเอ็นเกตในเราตรงหน้าโชว์ในสามสองหนึ่งใจมาใหญ่ๆเลยสวยโอ้โหฟิวขึ้นไปฟิวขึ้นไปจะตายห่ากันหมดแล้วขึ้นไปขึ้นไปใครจะตายขึ้นไปโอเคโฮโฮ
แกด้วยครับไอแก
ระวังมันโดดมาโดดมา
เดฟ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 อย่าน้ำลายยืดอย่าน้ำลายยืดเดฟเพื่อนจะตายกันหมดแล้ว heal up หน่อย
ถอยไปถอยไปถอยไป
เอเกตมามามาวอล์ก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 มา
ไอ้ภูมันหมดมึงอะภูมันหมด
วอล์กมาวอล์กมา
ไอ้เฮียนี่หลุดปะเนี่ยไอ้สัตว์ยืนนิ่งเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย
ใส่พี่ไว้พี่ไว้
เอาใจนี่คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิล คิว คิว ดับเบิล คิว ดับเบิล ใครถอยไปเดฟโฮข้างหน้าหน่อยเดฟโฮข้างหน้าหน่อย
เขาเทิร์นมาเขาเทิร์นเขาเทิร์น
เขาเทิร์นเขาเทิร์นแล้วเขาเทิร์นแล้วเขาเทิร์นแล้ว
เดฟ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 เราเดินออกกันมากเลยเต็มเต็มเดฟนะมันมันมัน fake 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 อันนี้กู fake นะกู fake นะกู fake กู fake กู fake
แพงลม
กูเฟกกูเฟกกูเฟกมันเดอเออมันมันมันรุดเบาแล้ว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 มอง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 ชาโลในเราในสาม สอง หนึ่งจ่ายมา จ่ายได้ดิ โอเคขายถอยมาขายถอยมาเดฟเต็มเดฟเต็มเดฟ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 
เดฟ
เดฟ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 มาเดฟมาเดฟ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 
รับรับ
กดยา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 หน่อยโอเคบอมเลย
อือ
เอ็งเกตในเราเต็มไหมเอ็งเกตตรงกูเอ็งเกตตรงกูในสามสองหนึ่งจ่ายมา
แป๊บนึงฟิล
โอเค ใคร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 ถอยไปใครใครถอยเอ้ยจะตัดแล้ว
รับรับรับหน้าหน่อย
มึงกูกูดาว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 
โอ้โหใครใครเข้ามาในเทอรี่เนี่ย ใครเข้าเทอรี่ใครเทอรี่
ถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา
พี่นายตายเหรอพี่นายตายเหรอ
เออกูตาย
มีใครมีร่วมบ้างอ่ะในเนี้ย
ไม่ไม่มามามาเอ็นเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยเอ็นเกตออนผมได้ปะ
ได้
เอ็นเกตออนผมนะในห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็นเกตมาดรอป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 เลยดรอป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 เลยสวยสวยสวย
สวยสวยสวย
เดินเดินเดินเข้าไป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 
ไม่มีไรไม่มีไร
มีเกตแล้วบอกมีเกตแล้ว
เดินลงบันไดไปเดินลงบันไดไปนิดเดียวนิดเดียว
มีบอมปะ
ดึงมันเข้ามาดึงมันกลับมา ดึงมันกลับมา
มีมีมีใครมีเตะบ้างมีใครมีเตะบ้างเตะไอ้คอนนี่ดิ
จับที่นี่หน่อย
ไอรีเกนหน่อยเว้ยไอรีเกนหน่อยเว้ย
ไหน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 มึงโอนหัวตี้มาให้กูหน่อยเดี๋ยวกูจะมาร์กไอ้ของเพื่อนไม่เห็นของ
เขาจะเทิร์นมานะเขาจะเทิร์นมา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 ระวังระวังระวัง
ให้เขา turn ให้เขา turn มาอย่าเพิ่งทำอะไร space รอบรอบ
เดินมาเดินมา space นะ space เยอะ space เยอะ space เยอะ
ไม่ได้
space หน่อย space หน่อย
วอลมาวอลมาวอลมาไอ้เหี้ยแม่งไกลเทอรี่นี่แหละมามามาเดินมาเดินมา
เขาดึงเราออกเทอรี่มึง space รอบๆไว้
เดฟเต็มตัวคันแล้วเดฟ
เราแคปช้า
ไม่เราไม่ใช่แคปไงพี่
โดนัทโดนัทหน่อยโดนัทหน่อยของ
มามามามีเอ็นเกตบ้างมีเอ็นเกตบ้างลูกชาโลของผมนะในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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  เอาให้ตายเอาตายเอาตายได้ป่ะเอาตาย
เอาเลยเราก็ได้มันกี่ก้าแล้วมันกี่ก้าแล้ว
ถอยถอยถอย
ตายลีเกียใครตายลีเกียใครตายลีเกีย
ถอยถอยถอยกลับถอยกลับถอยกลับ
เดินเสา
มองมองมาที่โชคมองมาที่โชคเดิน
เทิร์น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 
เดฟหน้าหน่อย
รับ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 แล้วเราใครใครลงเซาเวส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 ใครลงเซาใครลงเซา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 มีอีบ้ามีอีบ้ามีอีบ้ามีบ้าซีดีซีดีซีดี
แต่ไม่เห็นคน
ไม่มีใครพูดเลย
มีมีเกตบ้ามีเบฮัลโหล
มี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 
พอไหมเนี่ย
อ่ะ
เอาในเราในเรา
เดินเสาเดินเสาก่อนอ่ะลูกชาโลของผมนะในห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็นเกตเอ็นเกตเอาเอาเอาอินฟินิตี้เอาอินฟินิตี้
ในเราในเรา
เดินไปเดินถอยไปเดินเสาเดินเสาต่อเดินเสาต่อเดินเสายาวเดินเสายาว
เตรียมกดยาเตรียมกดยา
เสาไปเสาไปเสาไปเสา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 กดยากดยาใครมียากดยาใครมียากดยาเขาจะเขาลูกชาโลเขาลูกชาโลเขาลูกชาโลเขาชาโลเขาชาโลเขาชาโล
ลงลีมามึงลงฮาลีมาเลยมึงลงฮาลีมาเลย
มีเกียรติเปล่า
เดินเดินกลับไปเดินกลับไปเดินกลับไปลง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 ไปหาเทอรี่ไปหาเทอรี่
มองหน้าชมพึ่งมองหน้าชม
จะตายแล้วมึงฮิวอัพฟอนก่อน
ในห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็นเกเอ็นเกเอ็นเกผมเอ็นเกผมเอ็นเกผมดรอปมาดรอปมาเดิน
ฟอนได้ดีมึงฟอนได้ดี
ลงลงลงเสาลงเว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 ลง
เดฟลงในเราแล้วนะเดฟเดฟลงถึงพาแล้วนะเดฟมันเดฟมันเดฟมันถึงพาแล้วนะเว้ยเดฟเดฟมันถึงพาแล้ว
ใครถอยไปใครถอยไปใครถอยไปใช่ได้ได้ได้พี่ได้อยู่ใครถอยไปเขาเองเขาเองเขา
ไม่มีไรไม่มีไรเฟกเฟก นิดเดียวนิดเดียว
มามามี
มากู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 มา
ผมเอ็นเกตตรงผมนะใน
เฟกนะกูเฟก
สี่สามสองหนึ่งดอกดอกดอกใหญ่ใหญ่ใหญ่
เพื่อนโดนพี่จะตายแล้วมึงเด็บหน่อยเด็บเด็บ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายกูฮิวอยู่กูฮิวอยู่
มา
มามาเหยียบมาเหยียบมาค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินมาสเปซ
ให้นายคอต่อ
มามาบอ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 บอบอบอขึ้นมาบอขึ้นมากี่วิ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 พร้อมเลยเปล่าไอเกตอีทในสามสองหนึ่งใหญ่ๆเลยมาใจ
สวย
สวย
สวยสวยสวย
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาตายตายอย่าขึ้นมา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 
ฮิวให้อยู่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 ของกูฮิวให้กูฮิวให้ไปต่อเลยไปต่อเลย
อย่าน้ำลายยื่นมันมองมันมองมองมองมันมองมันมองมันมองเจ็บกดยาเจ็บกดยาเจ็บกดยาเดฟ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 หน่อยเดฟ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 
ระวังเขาเฟกเขาเฟก
บอบอบอ
สามตัวในเราสามสามตัวในเราสามตัวในเราสามตัวในเรามีตัวหลุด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 เห็นไหมมีตัวหลุด
จ่ายจ่ายหน่อยดิสวยโอเคจ่าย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 สวยสวยวอลขึ้นมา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 มัน
เขาลุกเขาลุกเขาลุกเฟก
เดฟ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 ไอเกตในเราไอเกตในผมไอเกตผมนะอีทในสามวอลขึ้นมาดิข้างล่างข้างล่างทำไรวอลนอตอีทในสาม
เหยียบเลย
หมาป่าในเราหมาป่าในเราหมาป่าในเราโดนเหยียบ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 
ใครถอยลงมาใครลงมาพี่จะตายอะพี่จะตายใครถอยลงมาใครถอยลงมาพี่ตายแล้วอ่าฟังกูใครถอยลงมามึงขึ้นไปลึกกันเกินใครใครถอยลงมามันจ่ายเตรียมเดฟให้กูเตรียมเดฟเตรียมเดฟไอ้ปังจะตายห่าเดฟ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 
เดฟแล้วเดฟแล้วรับแล้วกูรับให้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 แล้วโดนดึงโดนดึงโดนดึงตอนนี้กูไม่มีฮิวนะกูไม่มีฮิวนะ
โอเคถอยลงมาใครถอยลงมากูเฟกกูเฟกนะกูเฟกกูเฟก
ในเราในเราข้างบนข้างบนข้างบนตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่งมันเทปเก้าสวยดกยา
ตาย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 สวยสวย
เก็บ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 เสร็จแล้วถอยมาเก็บเสร็จแล้วมาเอ็งเกตตรงกูในสามสองหนึ่งชาโลมาใจ
สวยสวยตายตายตายสวย
ใครถอยใครถอยลงมาใครถอยลงมาใครถอยลงมากดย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 าใครถอยลงมามึงเดินน้ำลายก็เยอะกันนะจิ้มตายก็ได้เฮียเป็นเฮียอะไร
ไม่ตาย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 เกือบตายเกือบตายแต่ไม่ตาย
ไปเกตในเราเดียว
รับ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 
เหยียบได้เหยียบได้เหยียบได้เหยียบไป
เพื่อนมันจะตายห่าแล้วเพื่อนมันจะตายห่าแล้ว
ตีไปสายสายสายตีไป
วอ วอขึ้นมาวอขึ้นมาวอขึ้นมาเอ็นเกตในเราสามสองหนึ่งจัดมาจ่ายมาจ่ายมาจ่ายมาเร็ว
ถอยเลยถอยเลย
ใครถอยลงมา
หมาป่ามาเกาในเรานะหมาป่ามาเกา
ใครถอยลงมาใครถอยลงมาใครถอยลงมา
ไอ้นิวนิวนิวมานาหมดนิวนิวมานาหมดนิวมานาหมดนิวมานาหมด
เดฟให้เพื่อนหน่อยมึงเดฟให้เพื่อนหน่อยเพื่อนมันจะมันจะเอาแล้วมันลุกกิ้ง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 แล้วมันลุกกิ้งแล้วโหโหปัดห่างไปใครตายเติมรีเกลเร็ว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 ใครตายรีเกลเร็วเร็วหน่อยกูเฟกนะกูเฟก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 โอเคมันมันมันใจเออมันใจมันใจแล้วใครถอยใคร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 ลงไปใคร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 ลงไป มามามามองกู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 เห็นหมาป่าในเราไหมเอเกตหมาป่าในสามสองหนึ่งใจมา
สวย
ดาเมจไปไหนกันหมด
ไม่ถึงดาเมจเอาดาเมจน้อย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 
ใครถอยใครใครถอยลงมาใครถอยลงมาใครถอยลงมา
ฟังกดยาหน่อยฟังกดยาหน่อย
แล้วใครถอยลงมาฟิวลึกอีกแล้ว
ยาคูดาวยาคูดาว
ฟิวฟิวเอเกตตรงฟิวในสาม
ไอฟิวไอฟิวตายไอฟิวตาย
โอ้ยลึกชิบหายเลยเหี้ย
ไม่เป็นไรขายก่อนขายก่อน
ใครถอยลงมาใครถอยลงมาใครถอยลงมามึงจะไปยืนสู้กับมันใครถอยลงมา
สายพี่ฮิวให้สายพี่ฮิวให้สายพี่ฮิวให้
โอเคเตรียมไอเกตอีทมามันกี่วิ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 
ต้องในเราอ่ะ
มีมีมี
หน้ามึงอ่ะหน้ามึงอ่ะ
กูเฟกกูเดี๋ยวกูจะเฟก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 อย่าเพิ่งใครถอยลงมาใครถอยลงมากูเฟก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 
เขาลงนะเขาลงนะ
มันมั่วมันมั่วมันมั่วโอเคมันมันมันจะมันจ่ายแดมมันจ่ายแดมระวังระวัง
เดี๋ยวพี่ดูดูขวา
ชาโลในเราเตรียมเตรียมเตรียมมองมองกูมองกูมองกูชาโลเดฟแทงในสามสองหนึ่งจ่ายมาเดฟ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 เพื่อนจะตายหมดแล้ว
นัดดิโดนัดดิฟ้อง
โอเควอล์กมาวอล์กมาโอ้ทีมตายอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เกดเราในสามสองหนึ่งจ่ายมาใหญ่ๆเยอะๆโอเคใครถอยลงมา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 ใครตายลีเกียหน่อยใครตายลีเกียหน่อยวอล์กถอยลงมาวอล์กถอยลงมาดิกดยาดิ
ยังหิวให้อยู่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 
ใครลงมาเดฟโพยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวบ้าเดฟโพยเพื่อนหน่อยเพื่อนจะตายหากันหมดแล้วเดินลงใครลงไปใครลง
ไปถอยไป
ใครลงไปใครถอยลงมาเดฟโพอยู่เดฟโพ
อินฟินิตี้ในเราอินฟินิตี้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 ในเรา
โอเคโอเคถอยถอยลงมาใครถอยใครถอยใครถอยกดยากดยาเอเกตเคาน์เตอร์สวนสามสองหนึ่งจ่ายมาเยอะๆจ่ายเร็วๆอย่ามาอย่ามามันตายแล้วมันจะตายแล้ววอล์กมา
สวยสวยสวย
เนี่ย
สวยสวย
แล้วเนี่ยมันหลุดมันหลุดโอเควอล์กวอล์กโฮโฮโฮฮิวอัพภูมิมันจะตายภูมิมันจะตายแล้วเนี่ยไอ้ใส่ก็จะตายแล้วฮิวอัพหน่อย
แดมแดมขวามือนะแดมขวานะแดมขวานะเดี๋ยวพี่พี่ให้พี่ให้
ถอยลงมาถอยลงมาเพื่อนจะตายกันแล้ว
กูฮิวให้
ถอยลงมาเดฟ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 
เฟกเฟก
มันเฟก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 ชาโลไอ้ที่นี่ในสามสองหนึ่งใจมาตายไอ้ตายไอ้ตายสวยใครถอยมาใครถอยใครถอยใครถอย
หมาป่ากับวสันหมาป่ากับวสันหมาป่ากับวสันกูผลักแล้ว
เดฟเดฟเดฟใครถอยไปใครถอยลงมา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 ฟังกูใครถอยลงมาเข้าขบวนใครถอยลงมาใครถอยใครถอยใครถอย
ผลักแล้ว กูอยู่กูอยู่
มันจ่ายแล้ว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 ฟังกูฟังกูเดินขึ้นมาข้างหลังจะตายไอหมูจะตายหิวหมูหิว
ไอ้ปังมานาหมดไอ้ปังมานาหมด
มานาหมดผมมานาหมดทำอะไรไม่ได้แล้ว
เฟกกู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 เฟกมันจ่ายแล้วมันจ่ายหัวใบแล้วไม่เป็นไร
โยโยโยทางขวาบางมากโยสองอินฟินิตี้อ่ะเห็นปะ
เอ็นเกตได้เล่าเอ็นเกตได้เล่าเอ็นเกตกูมองกูมองกูมองกูเอ็นเกตเดนมาช่ำ
อินฟินิตี้ข้างหลังอินฟินิตี้ข้างหลังอินฟินิตี้ข้างหลัง
มีตีหลังตีหลัง
ใครถอยลงมาใครถอยใครถอยใครถอยลงมาพวกขบวนใครถอยลงมามีไหม
อินฟินิตี้ข้างหลังสองคนอินฟินิตี้ข้างหลังสองคนต้องเอาในเราต้องเอาในเราถ้าจะเอาอ่ะ
กี่กี่วิกี่วิกี่วิ
อ่าเจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิ
โอเคเอ็นเกตเต็มไหม
รีเพจมาเติมหน่อย
ดีเพจมาเติมหน่อยใครถอยลงมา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 เรามองเตรียมเคาน์เตอร์นะเตรียมเคาน์เตอร์มาเติมมันกันมาเติมมาเติม
มีมาเติมนะเว้ยฮาวมีมาเติมนะ
ใครถอยลงมาอย่าลึกอย่าลึกอย่าลึกไอ้ภูข้างหลัง
อินฟินิตี้อินฟินิตี้ในเราอินฟินิตี้ในเรา
กูจะตายแล้วมึงยิงกูนะดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกูฮิวให้กูหมดหมดนี่กูฮิวให้
ตัวบุยให้เดี๋ยวโฟกัสตัวบุยให้
โอเคโอเคฮิวอัพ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 เตรียมเดฟเตรียมเดฟโอเค
ชาโลตรงเจียได้
เอ็นเกตตรงกูในสามสองหนึ่งจ่ายมา
ปั๊บสายพี่ฮิวให้สาย
จ่ายมาจะตายสวยเก็บเก็บเก็บ
สวยสวยสวยจัดสวยจัดเลย
ใครถอยมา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 ใครลงเวทไปใครลงเวทไปมันแดมแล้วดูหน่อยไอ้เฮียมันแดมมึงไม่เห็นหรอ
อย่าตายอย่าตายผู้ไอ้ผู้ไอ้เฮีย
ฮิวอัพฮิวอัพ
ถอยไป
กูไอ้เกตตรงกูมองสามสองหนึ่งใจมาใจดิ
ข้างล่างล่างล่างมองมงกุฎมองมงกุฎมองมงกุฎ
ของตันมันตอกของตันมัน
ไม่ดูกันเลยมึงไม่ดูกันเลยเอ็นเกตหลังน้ำแข็งสามสองหนึ่งใจมาสวยเก็บ
เออ
เกมหด
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาอย่าอย่าน้ำลายยืดอย่ามึงจะเดินทะลุไปโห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 หน้าชกโหหน้าชกโหโหแดนเนชั่นนำกลางแล้วมึงเห็นไหมเตรียมมันมองมันมองมองมึงเตรียมกดยาเตรียมกดยาเตรียมกดยามึงเตรียมกดยานะมึงเตรียมกดยามึงเตรียมกดยาเอ็นเกตเตรียมเอ็นเกตนะเตรียมเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นะมันจ่ายมันจ่ายมันจ่ายฮิวอัพฮิวอัพแล้วบล็อกนอนมาเอ็นเกตน็อตในสามสองหนึ่งจ่ายมาจ่ายจ่ายมาจ่ายมาจ่ายมาบอกขึ้นมาบอกขึ้นมาไอ้พวกข้างล่างบอกขึ้นมา
ตัวนี้ว่ะอินฟินิตี้แม่ง
ขึ้นมามึงไหนไหนตัวไหนตัวไหน
พระเราอยู่สามเล่นได้พระอยู่สาม
โอเคโอเคบอกมาบอกมามันพังแล้วมันพังแล้วมันพังแล้วมึงเตรียมมึงเตรียมมึงเห็นหมาป่าไหมมึงเห็นหมาป่าไหมกูมาให้เนี่ยมึงเห็นหมาป่าไหม
เห็นแล้ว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 
สาม
เห็นแล้ว
เตรียมเตรียมเตรียมก่อนเตรียมเตรียมก่อน
มันลุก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 สวนมันลุกมันเหยียบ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 
หมาป่าเอ็นเกตหมาป่าเอ้ยโอ้โหหมาป่าโลเห็นไหมหมาป่าโลเห็นไหมหมาป่าเอ็นเกตหมาป่าในสามสองหนึ่งใจมาใจมาหมาป่าจะตายแล้วให้ตายดิเอาให้ตายดิบอกขึ้นไปบอกขึ้นไปหมาป่ามันจะตายแล้วโห
ตายได้ยังไงวะน่ะ
ดาเมจไม่พอดาเมจไม่พอ
ไม่ไม่มึงเตรียมมึงมึงเดฟมึงเดฟมึงเตรียมเดฟนะมึงมองแล้วมึงเห็นหรอมันจ่ายแล้วมันจะแดมแล้วมันจะแดมแล้วมึง
เดินถอยมาเดินถอยมา
เตรียมมึงเตรียมมึงมองหน่อยWATTSONจะตายมัน
ผลักผลักไปผลักออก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 ไม่ตายไม่ตาย
มันมอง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 มึงมองกูมองกูมองกู
บอต่ออย่าถอย
กูเฟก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 มันจ่ายหมดมันจ่ายหมดมันจ่ายไม่เหลือเคียอะไรแล้วมึงเตรียมมึงเตรียมเลยมึงเตรียมมันแดมมันแดมมันแดมมึงใครถอยลงมามึงใครถอยลงมา
แดมแม่งอย่างมั่ว
ใครถอยลงมา
พี่ปูจะตายรับพี่ปูหน่อยรับพี่ปูหน่อย
มึงกูจะตายแล้วมึงเดินขึ้นมาได้ดิไอ้พวกข้างหน้าถอยลงมาเจ๊กันกู
รับแล้วรับแล้วกูรับแล้วกูรับแล้วไอ้เหี้ยมันเสกกูเป็นหนูไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ตรงกูในสามสองหนึ่งจ่ายมาโอเคมันเดฟไปแล้วมันเดฟไปแล้ว
กระจุกกันนะกระจุกกันนะเรา
โหโหโหมึงโหแล้วมึงสเปซหน่อยมึงบอล
ในเราในเรา
บอลแล้วมึงสเปซมึงบอลสเปซมึงใครถอยลงมา
ในเราให้เราใจ
มึงมองกูมึงมองกูพวกข้างหน้ามึงมองกูโยสวยโยไอ้เกตนอนนะมึงมีนอนไหมนอน
ใจล รำคาญ
นอนนอนนอนดีมึงเห็นไอ้ตัวเลือดโลไหม
ขึ้นนอนไปเลยขึ้นนอน
นอนบอลนอนมาไอ้เกตนอนในสามสองหนึ่งจ่ายมา
ไม่มี
เยอะเลย
วิดเวิร์กรวบวิดเวิร์กรวบ
อ่าบอต่อบอต่อ
บอไปบอไปบอไปมึงอย่าน้ำลายยืดสเปซมึงสเปซหน่อยตรงกลางมึงยืนทำคุยอะไรกันสเปซมึงสเปซหน่อยมึงฟังกู
กดยา
ใครถอยลงมาใครถอยลงมาใครถอยลงมาข้างหน้าฮิวอัพข้างหน้าหน่อยกูจะตายแล้ว
รับนึงไม่ตาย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 นิดเดียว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 
การเดียนการเดียนการเดียน
กูกดน้ำแข็งแล้วกูกดแล้วมึงเตรียมเคาน์เตอร์มึงเตรียมเคาน์เตอร์
บอต่อบอต่อ
ในเราตายในตายไอ้แกในเราสาม สองหนึ่งจ่ายมาใหญ่ใหญ่เลยโคตรใหญ่เลยไอ้เหี้ย
เหยียบต่อเหยียบ
ช่วยมึงเหยียบมา
ไปต่อไปต่อ
ขึ้นมามึงเก็บของแล้วมึงเหยียบขึ้นมามึงเก็บของแล้วมึงเหยียบขึ้นมามึงเก็บของแล้วเหยียบขึ้นมามึงเหยียบขึ้นมา
เหี้ยมันเก็บของจัด
เหยียบต่อเหยียบต่อเดินแซงล่างไป
รอ อีเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปมึงเห็นเรือโลไหม
ลงนั่งไปไฮโลถอยมาไฮโลถอยมา
เอ้ยเต็ม
มึงเห็นเรือโลไหม
ไฮโลถอยมา
อย่าพักมันออกWATTTSON อย่าพักมันออกWATTTSON อย่าพักมันออก
ข้างหน้านู่นเลย
เห็นเป้าไอ้ตัวซ้ายมึงไปเล่นบอลตัวซ้ายหน่อยมึงไปเล่นไอ้ไอ้
มีตันกดตัน
อาร์ตกับนั่นน่ะอะไร ไอ้ไอ้
รอรอเอาพักข้างหลังเนี่ยพักข้างหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมึง
เฮ้ยเขาจีจีแล้วนะเขาจีจีแล้วเอ้ยบอก
ไม่ไม่เราวอเทคไม่มีคำว่าจีจีถ้ามึงไม่ส่งวอเทคถ้ามึงไม่ส่งวอเทคมึงไม่ส่งวอเทคคือไม่มีคำว่าจีจีไปเอาวอเทคมา
มา
ข้างหลังข้างหลังใครมาเมาอัพข้างหลังเมาอัพข้างหลังเมาอัพ
เฮ้ย
ไม่มีจีจีบอกมันโนจีจีโนวอเทค
ได้ครับได้
เมาอัพมามึงจะเดินทำเฮียอะไรกันนะเมาอัพดิ
ไอเด็กเฮียวอเทค
บอกมันน่ะโนโนจีจีโนวอเทคอ่ะ
อ๋อมันจะไปดรอปให้เราแมปหน้าเปล่า
ไม่เอาที่นี่แหละมึงมาเอาที่นี่ก่อนเลยเนี่ยอันนี้มองยืนเว้ยอะไรเนี่ย
คอมแบทหยุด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 คอมแบทแล้วโซนอย่างเดียวเน้นออบเจกต์ออบเจกต์แพงกว่า
ไอ้สามสองหนึ่งจ่ายมาจ่ายเลยจ่ายเลยมันจะได้ตายมันจะได้ข้าม
ไปดีเลยออบเจกต์มันของ
วิ่งตามอยู่
จ่ายดีจ่ายดีจ่าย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 หน่อยจ่ายหน่อยเร็ว
เขาเรายังไม่มานะฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งเราอ่ะเขาเรายังไม่มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูฆ่ามันอยู่เนี่ยมัน
มันจ่ายเฉย
เร็วดิมันมันจะตายเมื่อไหร่อ่ะเออ
วีนี้พอยกู
ประมาณ
แม่มึงบอกไปมึงบอกไป you you
เห็นมิว
load already
ยายา
then you should drop
มันจะไม่ตอบมันจะไม่ตอบเราจริงๆ
มาผมลืมใส่ผ้าคลุมมาผมว่าอยู่มานานน้อย
มันจะเหลี่ยมแต่ของมึงไปตันมันเลยให้มันดีเลยก่อน
เหี้ยใครเล่นจีไว้สัตว์
มามึงมาล้อมนี่มึงมาล้อมนี่มึงมาล้อมนี่
ไปดีเลยออบเจกต์มันก่อน
เมื่อกี้ตายป่ะเมื่อกี้ป่ะ
มึงบอกมาเลยดรอปก่อนดรอปก่อน
บอกบอกมันยังไง
ดรอปเป็นดีไฟมึงบอกมัน
มันมันบอกต้องการคิดต่อ
เออ
ดรอปดรอปก่อนไม่งั้นเราจะสู้ต่อนะ
วอล์กมาวอล์กมาวอล์กมามึงวอล์กเลยสัตว์ไม่ต้องสนพันธมิตรและเคียอะไรทั้งสิ้นแล้ว
ไม่ไปไม่ไป
เอาเก้ามันเลย เออ
เฮ้ยเราไม่ดอกมาเป็นควยอะไรอ่ะ
ดรอปเฟิร์สดรอปเฟิร์ส
มันอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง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 ฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามันคุยก่อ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 น
อย่าเพิ่งวอ
ตีให้หมดตีแล้วก่อน
หยุดหยุดหยุดตี
แค่แค่ซีซีพอแค่ซีซีพอแค่ไม่ให้มันไป
stop move stop move stop move stop move
พอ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 
มึงบอกมัน if if you walk we kill
อ่าพี่มันอยากได้แต้มอ่ะเราให้มันไหมเออ
มันได้แต้มแล้วกูได้อะไรมันได้แต้มแล้วกูได้อะไร
มึงถามมันเท่าไหร่
เอาเนี่ยมึงดูมึงดูของกูถ้าถ้ามึงไม่ดรอปกูแก๊งเกอร์นะกูบอกให้
มันขาด
มึงมึงมึงไม่กลัวเหรอ
พันปะหมื่นแต้มพวกนี้
ห้าเอ็ม
ถ้าไม่ทันก็ไม่ต้องเอาโอ้ยให้มั้
แต่มันก็
ห้าเอ็มโอเคห้าเอ็มคุยได้ห้าเอ็ม
เอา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 ปะกูดิวนะ
อ่าให้มาเลยก็ได้
อ้าวเทรดเลย
อย่าอย่าตีมันดิของมึงจะตีมันแล้วมันจะเทรดยังไง
ของตีนั้นของตีเสือ
ผมตีเสือพี่แปม
ไม่มันเดินไปไหนมันเทรดยังอ่ะ
เนี่ยมันบอกเทรดมีเฮีย
เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมพออย่างเงี้ย
อย่า
อย่าอย่าคอมแบทมันอย่าอย่าคอมแบท
อย่าอย่ามึงหยุดเลยมึงหยุดเลยไม่ว่าทำ
อุ้ย